มาเริ่มที่คู่แรกครับ คู่ใหญ่ประจำวันนะฮะโคปาเดลเรย์รอบก่อนรองชนะเลิศครับเรอัลมาดริดพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับราชาชุดขาวรองจากฝูงลาลิก้าเข้ารอบมาโดยการเอาชนะคาเซเรโนมา 0-1 เข้ามาเจอกับบียาเรอัลก็ชนะไป 2-3 นะครับก่อนที่จะมาในรอบนี้ทางทีมตราหมีเองเนี่ยทีมอันดับที่ 4 จากลาลิก้าสเปนครับเข้ารอบมาโดยการเอาชนะเรียลโอเวโด 0-2 เข้ามาเจอกับเรบันเต้ก็ชนะไป 0-2 ก็เข้ามาในรอบก่อนรองนี่เอง ผลงาน 5 นัดหลังสุดเจ้าบ้านเนี่ยเพิ่งไปเยือนบิลเบานะแล้วก็เอาชนะไปได้ 0-2 ทำให้ตอนนี้เองพวกเขาแพ้แค่บาร์ซ่าในซุปเปอร์คัพกับบียาร์เรอัลในลาลิก้านอกนั้นชนะ 3 ครับแต่ถึงยังไงก็ยิงทุกนัด 1-3 ประตูแล้วก็เพิ่งมาเก็บคลีนชีทในเกมล่าสุดนี้เองนอกนั้นเสียประมาณ 1-2 ประตูเท่านั้น ทีมเยือนเองก็เพิ่งเปิดบ้านนะครับอัดบายาโดริดไป 3-0 เนี่ยทำให้ตอนนี้เองพวกเขาก็แพ้แค่บาร์ซ่าเหมือนกันครับแล้วก็เสมออัลเมเรียนอกนั้นชนะหมดและไม่เสียประตูอีกด้วยนะครับในเกมที่ชนะ ถึงจะเสียก็เสียไม่เกิน 1 ประตูช่วงนี้แนวรับดูดีมากเลยนะครับทางฝั่งของแอตมาดริด ดูการเล่นเย่าเยือนบ้างเรอัลมาดริดในบ้านเนี่ยมีแพ้แค่บาร์ซ่าครับในเกมล่าสุดนะก่อนหน้านั้นนี่ชนะมา 3 เสมอมา 1 ในบ้านยิงทุกนัดเสียก็เสียไม่เกิน 1 ประตูนะครับยกเว้นเกมที่แพ้บาร์ซ่าอันนั้นโดนไป 3 ลูกนะครับต้องยอมจริงแอตมาดริดเองนอกบ้านผลงานดีจัดครับยังไม่แพ้ใครเลยชนะไป 4 เสมอแค่อัลเมเรียแต่ก็เป็นผลงานของโคปาเดเลไป 2 เกมแล้วอุ่นเครื่องอีก 1 เกมแล้วก็ไม่ได้เจอทีมใหญ่เลยดูดีมากนะครับยิงทุกนัดครับ 1-3 ประตูคลีนชีทไป 2 เกมความพร้อมทั้งคู่เองเนี่ยเจ้าบ้านจะขาดลูคัสคนเดียวครับที่ยังรักษาตัวอยู่ส่วนอาราบานะคาบาเจ้าเอเดนฮาซาหรือจะเป็นซูอาเมนดี้เองเนี่ยเหลือแค่เรียกความฟิตเท่านั้นนะครับถ้าทัน อาจจะได้ลงทางทีมเยือนจะขาดแค่รอเรนเต้ที่เจ็บกล้ามเนื้อคนเดียวเหมือนกันครับส่วนจิมิเนสต้องรอเรียกความฟิตเสียก่อนดังนั้นนักเตะที่ได้จับตามองเองเจ้าบ้านเนี่ยคงมาแผนเดิมนี่แหละ 4-3-3 แผนประจำนะครับแนวรับแน่นอนครับก็ต้อง ฝากไว้ที่มิลินเตาแล้วก็รูดิเกอร์สองคนนี้ขาดไปได้ในเกมรับครับตัวหลักเลยส่วนแดนกลางอยู่กันครบครับวาลเวอร์เดคามาวินกาแล้วก็น่าจะเป็นลูก้าโมดิชนะครับที่จะได้ลงในเกมนี้3แดนหน้าครบครับ อาเซนซิโอเบนเซม่าวินิซิอุสจูเนียร์ทางทีมเยือนน่าจะมา 4-3-3 เหมือนกัน คือทางโน้นเนี่ยมีมิลินเทากับรูดิเกอร์ใช่ไหมครับทางนี้ก็จะต้องเป็นเฮอร์โมโซกับวิทเซลซึ่ง2คนนี้ขาดไม่ได้เหมือนกันครับในแนวรับ แดนกลางนี่ก่อนมีทั้งเลอมาโกเก้กัปตันทีมนะครับและเกมนี้เดอะปอน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับส่วน3แดนหน้าก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะทางนี้ก็มีทั้งกิสมันโอ้โหโมราต้านี่คอเรอานี่โอ้โห คือทั้ง2ทีมอ่ะน่าโหดทั้งคู่นะครับ สำหรับเกมนี้คู่นี้เจอกันเนี่ยเป็นทางเรอัลมาดริดนะครับชนะไป3แอตมาดริดชนะ1เสมอ1อย่างเกมล่าสุดในบ้านแอตมาดริด เป็นเรอัลมาดริดชนะไป1-2นะครับสำหรับเกมนี้อัตราการต่อรองเปิดมาที่เจ้าบ้านเรอัลมาดริดต่อครึ่งลูกถึง1ลูกและมีกดลงมาเหลือครึ่งลูกด้วย ราคาไหลล่วงหน้าไปทางทีมเยือนแฮะ ไปทางแอตมาดริดมากกว่าเล็กน้อย สูสีนะคู่เนี้ยนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำเปิดมา2ลูกครึ่งอันนี้ราคาไหลล่วงหน้าไปทางสกอร์ต่ำหมด คิดหนักเหมือนกันนะคือทั้ง2ทีมฟอร์มดีมาทั้งคู่ครับแต่เกมนี้ผมขอให้ภาษีไปที่เจ้าบ้านเพราะเล่นในบ้านอาจจะชนะแค่1ลูกเท่านั้นคู่ที่2ครับบาเลนเซียพบกับแอตเลติกบิลเบา บาเลนเซียทีมอันดับที่12ครับจากลาลิกาสเปนเข้ารอบมาด้วยการเอาชนะรานูเซีย 0-3 มาเจอกิคอนชนะไป 0-4 แล้วค่อยเข้ามาในรอบนี้นะ บิลเบาทีมอันดับที่8จากลาลิกาสเปนครับเข้ารอบมาโดยการเอาชนะอัลเดนเซ่ 1-6 มาเจอเอสปันยอนชนะไป 1-0 แล้วเข้ามาในรอบนี้ผลงานนัดหลังสุด เจ้าบ้านเพิ่งเปิดบ้านทำได้แค่ยันเสมอกับอัลเมเรียไป 2-2 ทำให้ตอนนี้เองพวกเขาชนะแค่ในรายการโคปาเดเรเท่านั้นครับนอกนั้นแพ้ 2 ให้กับคาดิสและก็เรอัลมาดริดในซุปเปอร์คัพแต่ก็ยิงทุกนะครับยิงเกือบทุกนัดนะยกเว้นเกมที่แพ้คาดิสที่ยิงไม่ได้นอกนั้นก็จะยิงได้ประมาณ 1-3 ประตูคลีนชีทแค่นัดที่ชนะ ทางทีมเยือนเองก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้เหมือนกันครับแต่อันนี้แพ้กับเรอัลมาดริด 0-2 เข้าใจได้ทำให้ตอนนี้เองเนี่ยแพ้ 2 ก็คืออีกหนึ่งทีมเป็นเรอัลโซซิดัดนะนอกนั้นชนะ 2 เสมอ 1 ทางนี้ก็เช่นเดียวกันครับคือเป็นการชนะในโคปาเดเลคลีนชีท2นัดยิงไม่ได้แค่นัดที่เจอเรอัลมาดริดกับโอซาซูน่าเกมหลังๆเนี่ยยิงไม่เยอะนะแต่อย่างที่บอกครับเจอทีมใหญ่ นะครับก็ไม่เคยยิงเกิน1ประตูเลย การเล่นเย่าเยือนเอง บาเลนเซียในบ้านไม่ดีเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ชนะเคลียมองฟุสในเกมอุ่นเครื่องก็ยังไม่ชนะใครเลยครับแพ้ไป3เสมอไป1ซึ่ง4เกมหลังอ่ะยิงได้ไม่เกิน2ประตูเลยครับแต่เสียทุกเกมอันนี้ชัวร์ๆทางบิลเบาเองกับดีกว่าครับเพราะแพ้แค่นัดเจอเรียลโซซิดัดเท่านั้นก่อนหน้านั้นชนะ3เสมอ1ที่ชนะมันเป็นรายการโคปาเดเลครับเจอทีมอ่อนกว่าแล้วก็เป็นการอุ่นเครื่องอย่างที่บอกไม่ได้เจอทีมใหญ่เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเจอทีมใหญ่ก็ยิงไม่เกิน1ประตูเลยนะครับ ความพร้อมทั้งสองทีมเองเจ้าบ้านจะขาดนิโก้กอนซาเรสครับที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณเท้า ส่วนโดมิเนสกับคอริอาเหลือเรียกความฟิตนะ ส่วนทีมเยือนเองจะขาดแค่อินาโกมาติเนสครับคนเดียวเลย ดังนั้นนักเตะที่จับตามองเองเจ้าบ้านน่าจะมา 4-4-2 แหละ เหมือนเดิมแผนเดิม แนวรับแน่นอนฮะกาย่านะครับกัปตันทีมจะคอยเติมเกมริมเส้นในตำแหน่งแบ็กนะแบ็กซ้าย ส่วนเซนเตอร์แบ็กครับจะเป็นหน้าที่ของออสการ์คาแดนกลางครับคุยเวิร์ดนะครับอัลเมดาและก็มูซ่าจะคอยทำเกมให้กับแผงหน้าอย่างคาวานี่และก็รีโน่คอยทำประตูกันไปนะครับ ทีมเยือนเองน่าจะมา 4-2-3-1 ครับ แนวรับปล่อยเป็นหน้าที่ของปาริเดสกับวิเวียนเหมือนเดิม แดนกลางจะมีซาลาก้าคู่กับเวสกาส่วนเกมลุกเนี่ยก็ฝากทางฝั่งของซานเซตคอยเปิดบอลคอยเซตบอลให้กับ2นะฮะ2คนวิลเลียมนะครับนิโก้วิลเลียมกับอินากี้วิลเลียมคอยทำประตูเหมือนเดิม คู่ที่เจอกันชนะกันไปคนละครั้งครับ นอกนั้นออกเสมอ อย่างเกมล่าสุดในบ้านบิลเบาชนะไปได้ 1-0 นะครับ สำหรับเกมนี้อัตราการต่อรองเปิดมาให้เสมอครับ อันนี้ราคาไหลลงหน้ากลับไปทางทีมเยือนบิลเบามากกว่า ส่วนสกอร์สูงต่ำเปิดมา 2.25 ราคาไหลลงหน้าไปทางสกอร์ต่ำมากกว่า คืออย่างคู่ก่อนนะคู่ก่อนนี่คือฟอร์มดีทั้งคู่ แต่ คู่นี้ฟอร์มไม่ดีทั้งคู่ครับ มันเลยดูยากหน่อยฮะแต่ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยทีมเยือนดูดีกว่าเล็กน้อยนะในการเล่นเป็นทีมเยือน ก็ไปทางบิลเบาดีกว่านะครับผมขอไปทางบิลเบานะหรือว่าจะไปสกอร์ต่ำก็ได้ อันเนี้ยชัวร์แน่นอนคือยิงไม่เกิน2ลูกอะรวมกัน คู่ที่3ครับไปที่พรีเมียร์ฮอลแลนด์ครับอาแจกอัมสเตอร์ดัมพบกับโวเลนดัม ต้องบอกว่าอาแจกเองอยู่อันดับที่5นะครับมี33คะแนนตามจากฝูงเฟยนูร์ดอยู่5คะแนนก็ยังพอมีลุ้นอยู่นะครับส่วนทางโวเลนดัมรองบ๊วยเนี่ยมี12คะแนนนะครับ ผลงาน5นัดหลังสุดเจ้าบ้านนี่เพิ่งไปเยือนจ่าฝูงเฟยนูร์ดนะครับแล้วก็เสมอกันไป 1-1 ทำให้ตอนนี้แม้ว่าจะยังไม่แพ้ใครแต่ก็ เสมอไป3ชนะแค่2ครับแต่4เกมหลังสุดเนี่ยยิงได้ไม่เกิน2ประตูเลยนะคลีนชีทไป2เกมครับเสียก็เสียไม่เกิน1ประตูแต่พูดถึงแล้วแต่ละนัดที่เจอก็เจอแต่ทีมหัวตาราง ทางทีมเยือนเองเพิ่งไปเยือน <laughs> เอ็กเซลซิเออร์แพ้ไป 2-0 ครับ <coughs> ทำให้ตอนนี้เองเนี่ยแพ้2อีกนัดหนึ่งก็คือตอนที่เจอกับฮีเรนวีนแล้วก็เป็น2นัดที่พวกเขายิงประตูไม่ได้เลยนอกนั้นยิงได้ครับแต่ก็เป็นการเจอทีมท้ายตารางนะ ยิงได้ 2-3 ประตูคลีนชีทนัดเดียวครับการเล่นเยือนเองอาแจกในบ้านเนี่ยแพ้แค่แบ็กเบิร์นโรเวอร์ในเกมอุ่นเครื่องนะนอกนั้นชนะ2เสมอ2ครับในบ้านยิงทุกนัดยกเว้นเกมล่าสุดที่เสมอกับทเวนเต้ แล้วก็นัดที่แพ้กับแบ็กเบิร์นโรเวอร์นอกนั้นยิง2ประตูขึ้นครับแล้วก็จะมีเกมที่เจอกับโวเดนดัมด้วยนะตอนนั้นที่เจอกันเป็นการอุ่นเครื่องครับทางฝั่งของอาแจกชนะไป 5-4 ทางโวเดนดัม นอกบ้านไม่ดีเท่าไหร่นะครับชนะแค่คัมบูนะทีมบวยนะแล้วก็เป็นเกมเดียวด้วยที่ยิงประตูได้อีกนัดก็คือตอนที่เจออาแจกครับในการอุ่นเครื่อง นอกนั้นแพ้หมดแล้วก็ยิงไม่ได้ สักประตูถึง3เกมเลยความพร้อมทั้ง2ทีมเองเจ้าบ้านจะขาดทั้งบาสนะฮะกิลลิสนะคาแพนและก็กอร์เตอร์ ทางทีมเยือนเหลือแค่ให้อันโตนุซี่นะครับเรียกความฟิตให้ทันเสียก่อนนักเตะที่น่าจับตามองเจ้าบ้านน่าจะมา 4-3-3 ครับแนวรับยังไงก็ฝากไว้ที่บาสซี่กับทิมเบอร์เหมือนเดิมเลยครับแดนกลางครบทั้ง เทเลอร์อัลวาเลสเบิร์กฮุยส่วน3แดนหน้าครับทาดิกเบิร์กไวจะคอยทำประตูนั่นเอง ทางทีมเยือนน่าจะมา 3-4-2-1 ครับ แนวรับเกาะฝากเอ็มบูยัมบ้านะฮะกับมิลานี่นะครับคอยคุมเกมรับไปแดนกลางจะมีอิติงคู่กับซิลวาครับทำเกมตรงกลางนะแล้วก็ฝากเกมลุกกับอุนซิสนะฮะโอริสตานิโอแล้วก็มูเรนในการทำประตูคู่นี้เจอการอาแจกชนะไป4ครับเสมอครั้งเดียวครับเกมล่าสุดอย่างที่บอกกันไปว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องในบ้านอาแจกชนะไป 5-4 เกมนี้ตัดกระต่อรองเปิดมาที่อาแจกครับ ต่อ2ลูกครึ่ง3ลูกนะโอ้โหต่อเยอะจัง แล้วก็แอบไปกดลงมาเหลือ2ลูกครึ่งทำให้ราคาไหลลงหน้ายังคงไปทางเจ้าบ้านอยู่ดีครับส่วนสกอร์สูงต่ำเปิดมา4ลูกครึ่ง แม้ว่าจะกดลงมาเหลือ 4.25 ยังไงอันนี้ดูแล้ว ราคาไหลลงหน้าก็ไปทางสกอร์ต่ำเสียมากกว่า คือผมว่าเกมเนี้ย2ประตูไม่น่ามีปัญหาสำหรับอาแจกนะแล้วก็แค่ลุ้นลูกที่3เท่านั้นเอง